ทำให้เรารู้แล้วล่ะว่าจริงๆแล้วโรงเรียนนี้มีที่มาที่ไป เริ่มจากก่อนหน้านี้เป็นองค์สมเด็จย่าใช่ไหมคะขึ้นมาสร้างโรงเรียนนี้ก่อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงมาจนเป็นจุฬาธรรมศาสตร์ตำรวจตระเวนชายแดนจุฬาธรรมศาสตร์เหมือนที่เราเห็นนี่แหละ
ครับในปี 2515 ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วโรงเรียนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่ได้รับโอกาสมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
รวมถึงวันนี้อีกเช่นกันธนาคารกรุงศรีของเราก็ เห็นความสำคัญของโรงเรียนนี้เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่เราจะขึ้นมามอบโอกาสกันด้วยนะคะ โซนด้านหน้าของเราจุดแรกก็จะเป็นผู้บริหารจากธนาคารกรุงศรีนะคะคุณสมหวังรวมถึงคุณสวรักษ์จะร่วมมอบผ้าห่มด้านหน้าและต่อมาก็จะเป็นสี่หนุ่ม AF ของเรา TaoKacha เฟมโซก็จะช่วยกันมอบอุปกรณ์การเรียนการสอนการเรียนรู้ต่างๆนะคะและในโซนนี้จะเป็นเหล่าของแฟนคลับจะมอบเป็นตุ๊กตาที่นำมากันอย่างเยอะจริงๆและแต่ละตัวตัวใหญ่มากและไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคุณครูหาด้านหน้าโชว์ยังมีอุปกรณ์กีฬาอีกด้วยลูกบอลลูกบาสนะคะฮูลาฮูปต่างๆเอาไว้เล่นในยามกิจกรรมยามว่างของน้องๆด้วยนะคะส่วนใหญ่น้องๆที่เรียนที่นี่จะเป็นน้องๆในพื้นที่เลยใช่ไหมคะคุณครูคะ
ครับพื้นที่ทั้งหมดเลยครับ
เป็นเด็กในพื้นที่ทั้งหมด
เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เผ่ากะเหรี่ยงทั้งหมดเลยนะครับ
หนาวที่สุดเท่าไหร่คะคุณครูหาที่นี่
หนาวที่สุดเลยครับ ก็ประมาณสัก12นะครับ
โอ้
ตอนเช้าแต่ครั้งก่อนๆนะเดี๋ยวนี้อาจจะเปลี่ยนไปแล้วครับ
นี่ แล้วแต่ช่วง
แล้วแต่ช่วงครับ
แล้วแต่สภาพอากาศเพราะฉะนั้นผ้าห่มถือว่าสำคัญมากๆตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะอุปกรณ์การเรียนจะสำคัญอย่างเดียวหรือเปล่าเราก็เห็นความสำคัญอีกว่าจริงๆผ้าห่มก็สำคัญสุขภาพร่างกายของน้องๆสำคัญเพราะว่าน้องๆนี่แหละจะเป็นเยาวชนในอนาคตของชาติเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองดีๆนะลูกดูกำลังตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะตุ๊กตาแต่ละตัววันนี้มาตัวใหญ่มากค่ะคุณครูคะ
สำคัญครับ ครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่นะครับ
โอ้โห ยิ้มเลยยิ้มแก้มปีเลยอ่ะ โอ้ยหิ้วไหวไหมลูกแบกขึ้นหลังด้วย <laughs> ตัวใหญ่ไง น้องบอกแบกขึ้นหลังเลยนะจ๊ะ เป็นภาพความสุขจริงๆนะคะคุณครูทั้งผู้มอบทั้งผู้ให้แล้วก็ทั้งผู้รับ จริงๆมันเป็นการแลกเปลี่ยนที่สุขที่สุดแล้วเพราะว่าผู้มอบก็ได้มีความสุขในการเป็นผู้ให้นะคะส่วนผู้รับก็มีความสุขที่ได้เป็นผู้รับเพราะว่าวันนี้น้องๆก็ได้รอยยิ้มกลับบ้านไปด้วยได้ความสุขด้วยนะคะ
โดยเฉพาะสี่หนุ่มนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่สละเวลานะครับมาร่วมงานครั้งนี้เป็นอย่างมากนะครับ
ใช่ค่ะสี่หนุ่ม
ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสี่หนุ่มนะครับ
ก็อยู่กับโครงการกรุงศรี Simple to Share มาด้วยกันอย่างนี้อย่างต่อเนื่องและที่สำคัญไปกว่านั้นเหล่าแฟนคลับค่ะต้องขอบคุณจริงๆที่ร่วมกันเดินทางมาถึงที่นี่มามอบไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา หรืออะไรก็ตามหลากหลายและที่สำคัญมาร่วมทำให้งานในวันนี้กับโครงการกรุงศรี Simple to Share ออกมาสมบูรณ์แบบออกมาสวยงามงดงามถ้าเกิดในงานของเรามีข้อผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะคุณครูค่ะเพราะว่าด้วยความตั้งใจจริงของพวกเราวันนี้เรามาตั้งใจมอบกันจริงๆนะคะ เด็กๆได้แล้วแบกดีๆนะลูกตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย รับเสร็จแล้วเลี้ยวขวาเลยนะคะลูกค้า โตสุดนี่คือชั้นป .6 ใช่ไหมคะคุณครูคะ
โตสุดป.6 ครับ
คุณครูที่นี่มีประมาณกี่คนคะครูคะ
คุณครูที่นี่มีอยู่ประมาณ6 คนครับ
6 คน ก็คือคุณครูส่วนใหญ่ก็จะเป็นตำรวจตระเวนชายแดนทั้งหมดใช่ไหมคะครูคะ
ไม่ทั้งหมดครับ
มีรวมกันด้วย
มีครับ
จากคุณครูประจำด้วย
จากคุณครูจากหลายๆองค์กรมาด้วยครับครับผม
จากสายงานด้วยนะคะแล้วก็มีคุณครูจากตำรวจตระเวนชายแดน
ครับแล้วก็คุณครูจากงบประมาณจากจังหวัดตากครับ
มาร่วมกันด้วย อ๋อ
แล้วก็งบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หลัก
เป็นภาพที่ตอนนี้เราเห็นแล้วล่ะเราเห็นเหล่าแฟนคลับก็ยิ้มไปด้วยและที่สำคัญนะคะทางธนาคารกรุงศรีต้องขอขอบคุณทุกๆคนค่ะขอขอบคุณเหล่าแฟนคลับที่มาร่วมกันในครั้งนี้ขอขอบคุณคุณครูคณะครูอาจารย์นะคะที่มาร่วมกันอีกเช่นกันมารับความสุขจากพวกเราถ้าเราเป็นผู้มอบอย่างเดียวถ้าไม่มีผู้รับเราก็คงเสียใจแต่ว่าวันนี้มีผู้รับที่น่ารักแบบนี้แหละทำให้การมอบจากพวกเราธนาคารกรุงศรีออกมาสมบูรณ์นะคะแล้วก็มีแต่รอยยิ้มและความสุขแบบนี้แหละ ถึงแม้เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะคุณครูคะแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วย
เป็นช่วงเวลาสั้นที่มีค่ามากเลยครับ
ใช่ค่ะเป็นช่วงเวลาแห่งการมีค่ามีความสุขมีรอยยิ้มนะคะสี่หนุ่มก็สู้ไม่ถอยเลย อยู่ด้วยกันแบบนี้ ค่อยๆเรียงแถวมาเลยนะลูกไม่ต้องแย่งกันนะคะเดี๋ยวได้ทุกคน ได้ทุกคนเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยใหญ่เหมือนกันหมดคุณครูหาตุ๊กตา
ครับมีแต่ตัวใหญ่นะครับตุ๊กตา
โอ้โหดูเรามองตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะตุ๊กตาจากเหล่าแฟนคลับของสี่หนุ่มด้วย นะคะ TaoKacha-เฟรมโซ่เมื่อวานก็ร้องเพลงไปแล้วค่ะครูได้เห็นความสามารถของสี่หนุ่มไปแล้ว วันนี้ก็มาในโซนของการทำบุญบ้าง จริงๆวันนี้นะว่าเรามาบริจาคกันเลยดีกว่าเราเรียกว่าเป็นการมอบโอกาสมอบความสุขกันดีกว่า
ให้เด็กที่
ใช่ค่ะ
ขาดแคลนนะครับ
เพราะว่า
แล้วก็ที่อาศัยอยู่ในภายในถิ่นทุรกันดารนะครับ
ใช่ค่ะ คือด้วยกลุ่มเราอาจจะเป็นคนมีมากแล้วบางคนอาจมีมากแล้วมามอบโอกาสให้กับเด็กที่ขาดมันก็เป็นอีกหนึ่งความสุขของพวกเรานี่แหละที่สร้างได้ง่ายๆด้วยตัวเราเองด้วยสิ่งที่เรามีนี่แหละค่ะซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สิ่งใหม่ของเขาเลยก็ได้นะคะคุณครู
ครับ
แต่ว่าสมัยเด็กๆเราเล่นตุ๊กตาเบื่อแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรอะค่ะคุณครูค่ะปล่อยให้มันอยู่บ้านแล้วก็ดำแล้วก็ทิ้ง
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการมอบโอกาสให้กับน้องๆที่เขาขาดแคลนตุ๊กตาเหล่านั้นก็จะกลายเป็นอีกของเล่นชิ้นใหม่ที่มีค่าสำหรับน้องๆเขาด้วย นะคะ ตอนนี้เราก็มอบตุ๊กตากันอย่างต่อเนื่องเหล่าแฟนคลับส่วนผู้บริหารของเราไม่ว่าจะเป็นคุณสมหวังรวมถึงคุณสวรักษ์ก็ยังคงมอบผ้าห่ม ให้กับน้องๆโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะคะจุฬาธรรมศาสตร์3นั่นเองเป็นโรงเรียนที่2แล้วในแม่สอดแห่งนี้นะคะ
และก็ยังได้มอบให้กับตัวแทนจากโรงเรียนนะครับภายในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่
ค่ะ
34นะครับรวมทั้งหมด20พื้นด้วยกันนะครับ
โอ้โห เพราะฉะนั้นแล้วเรามาอยู่ที่นี่โรงเรียนเดียวก็จริง แต่เรายังคงกระจายความสุขแบบนี้ออกไปกว่า 20 โรงเรียนด้วยกันใช่ไหมคุณครูขา
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้มาที่เดียวแจกไปแล้วนะคะเหล่าแฟนคลับนะคะ 20 กว่าโรงเรียนในวันเดียวนะจ๊ะ ก็มีตัวแทนจากหลายโรงเรียนมารับด้วยการเป็นตัวแทนนะคะ
ครับ
ตุ๊กตาเยอะมากค่ะคุณครู เราก็จะพูดคุยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวจะมีน้องๆจากตัวแทนนะคะ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจุฬาธรรมศาสตร์ 3 ขึ้นมาเป็นตัวแทนในการกล่าวขอบคุณด้วย แต่ในช่วงนี้เราจะมอบกันไปก่อนนะคะ โอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักมากค่ะ ตุ๊กตาแต่ละตัว โอ้โห บางตัวนี่ใหม่เอี่ยมเลยนะคะคุณครูค่ะ
ครับครับ
สดสดมาเลยซื้อกันมาร่วมกันมอบโอกาสให้กับน้องๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราบอกแล้วว่าวันนี้ถึงเราจะอยู่ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจุฬาธรรมศาสตร์ 3 แห่งนี้ที่เดียว แต่ก็ยังมีตัวแทนรับมอบถึงจาก 20 โรงเรียน เพราะฉะนั้นวันนี้วันเดียวเราได้มอบโอกาสให้กับเด็กกว่า 20 โรงเรียนแล้วค่ะ ร่วมกันทำดีด้วยการแบ่งปันไม่หยุดยั้งนะคะ ต้อนรับในช่วงเทศกาลวันพ่อของเรานั่นเองนะคะ ใกล้แล้ววันเฉลิมฉลองนะคะ พระชนมพรรษาของคุณพ่อเรา
ครับวันพรุ่งนี้
หรือพ่อหลวงของเรานั่นเอง
ครับวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ
ครับ ก็ในกรุงเทพตอนนี้ก็กำลังเริ่มแล้วนะครับ
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะถึงเราอาจจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมในจุดนั้นใน เขามีกันไปที่จังหวัดหัวหินหรือที่ไหนก็ตามแต่เราอยู่ที่เนี่ยเราได้สร้างความดีเป็นพลังส่งไปแล้ว
ครับทำดีเพื่อ กับพ่อหลวงของเรานะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการทำดีเพื่อพ่อหลวงของเรานั่นเองนะคะ เป็นการทำดีที่ไม่ต้องไปทำยากๆใช่ค่ะ
ครับเราอยู่ใต้ฟ้าเดียวกันนะครับต้อง นะครับต้องทำความดีนะครับ
อย่างน้อยวันนี้เราเป็นคนไทยด้วยกัน
ครับ